ของหลวงนะครับลุกที่ของคนอื่นเนี่ย นะครับเห็นใครไม่อยู่ที่เราไปปลูกของเราอยู่เลยนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับไปปลูกอยู่เลยนะครับไปแอบอยู่ปลูกอยู่ซ่อนอยู่นะครับเห็นไหมเจ้าของไปกรุงเทพนะครับที่ตรงนี้รกร้างนะครับเห็นไหมล่ะพอไปอยู่แถวนั้นไปถามว่าใครให้มาอยู่เอาเจ้าของที่เขาให้มาอยู่นะครับนะเจ้าของที่เขาให้มาอยู่เว้ยนะครับนะมาเฝ้าสวนนะครับพออยู่10 ปีก็นำไปจดเป็นนะครับอยู่ในก็11 12 ปีนะครับเจ้าของที่เขาไม่อยู่นะครับเห็นไหมล่ะก็นำไปจดเป็นของตัวเองเลยนะครับนั่นแหละนะครับมันเพราะอย่างนี้ นะครับแต่ถ้าวันหลังเจ้าของที่เขากลับมาเขาก็เอาคืนได้นั่นแหละนะครับแต่พอมันจดปุ๊บมันก็เอาไปขายได้ นะครับจดได้ขายได้นะครับ นะครับผมคนหนึ่งละจะขอนำทีมทวงคืนผืนป่าสงวนตรงนั้นในฐานะประชาชนครับนะครับเกียงศักดิ์.357ลุงมงคลขอยืมรถถังด้วยนะครับว่า นะครับทุกคนมีสิทธิ์ทวงคืนผืนป่าได้ครับนะลุงมงคลอย่าลืมนะครับนะครับเดี๋ยวผมเติมน้ำมันเองรถถังลุงมงคลนะครับวันที่11นี่อยากให้พรุ่งนี้เป็นวันที่21จังนะครับไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราก็ไม่เห็นอะไรดีๆอีกเยอะนะครับนะครับและได้นะครับภายใน10 วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีลุ้นนะครับนะครับเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะก่อนที่จะถึงวันที่21นี่นะสนุกนะครับอย่ากระพริบตานะครับอย่ากระพริบตาอาจจะมีการย่องก็ได้นะครับอาจจะมีการย่องเหมือนก่อนโดนหมายจับ นะครับนะครับอาจจะมีการย่องก็ได้นะครับว่า ยิ้วนะครับนะครับสนุก นะครับสนุกนะครับ เอาละครับผมจะนำทีมนะครับทหารสังกัดพลล่มมาขอทวงคืนป่านะครับของแผ่นดินคืนนะครับ บอกว่านะครับยิว1412ครับน้ำปลาร้าปูนานะครับแซ่บโพดนะครับนะรสชาติกลมกล่อมสูตรเข้มข้นปรุงอาหารได้นะครับหลากหลายเมนูนะครับมีอย.ด้วยนะคะนะครับเนาะขวดละ50 บาทนะครับนะ ค่าส่ง30 บาทนะครับอย่าลืมนะครับนะอย่าลืมนะครับสนมเป็ดน้อยนะครับ ถามแล้วมาเลยนะครับรถสตอรี่ เอ้านะครับไปดูหลังบ้านนี่ใครมานะ นะครับโอ้นี่คุณแจ๋วนะครับเนาะ แจ๋วมาแล้วค่ะนะครับสวัสดีค่ะนะครับสนมเป็ดน้อยนะครับ ลุงเห็นจีเจคูเกอร์แถวนี้ไหมหนูก็หลบอยู่นะคะหนูกลัวโดนค่ะนะครับสนมเป็ดน้อยหนูยังไม่โดนบล็อกไม่อยากโดนบล็อกช่วงนี้เลยค่ะ นะครับ หรือคนละคนกันรถสตอรี่ท่านประธานรถแล้วก็ยังงงอยู่นะครับเอานี่มันอะไรใครที่ไหนเลอะเทอะกัดกัดเลยกัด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 นะไม่ได้นะครับนะ แม่เขากลับบ้านนะครับไม่มีนะเราไปเจอหลังบ้านก็สายหางอันสั้นๆนะครับหางแค่นี้นะครับขยันกระดิกเหลือเกินนะครับกระดิกหางลุงๆนะครับอย่านะครับขอหย่ากันหรือยังนะครับ ขอหย่ากันหรือยังลุงมงคลนะครับคาดว่านะครับน่าจะ นะครับน่าจะไปฟ้องหย่าเลยนะครับเนาะนะครับน่าจะไปฟ้องหย่าเลยนะครับ น่าจะไปฟ้องหย่านะครับถ้าว่า <coughs> ขอหย่าเนี่ยนะครับขอหย่านะครับต้องไม่ให้อะไรเลยนะครับเห็นไหมล่ะต้องไม่ให้อะไรนะครับให้ตาเนี่ยไปขอฟ้องเลยนะครับขอฟ้องเอาทรัพย์สิน นะครับนะ <coughs> นะครับ ขอฟ้องเอาทรัพย์สินนะครับว่าจะได้หรือเปล่าสู้กันในศาลเลยนะครับนะ หรือไม่ก็หย่าเลยนะครับนะครับสมบัติแค่แบ่งคนละครึ่งเนี่ยเขาบอกนะแกมีสมบัติอะไร ตานะครับมันจะแบ่งกันได้ยังไงคนละครึ่ง นะครับที่มันไม่มีโฉนดมันแบ่งกันไม่ได้นะครับว่า ฮิวนะครับนะที่มันไม่มีโฉนดมันแบ่งกันไม่ได้นะตานะครับ ทำฟันปลอมยังไม่เสร็จนะครับอ้าวทำไมนะครับทำจะกับมีเรื่องนัดหย่าแล้วทำไมไปทำฟันปลอมนะครับว่า ในแอนเวสซิ่งตานอนฝันกลางวันนะครับ อะไรกันนักกันหนาเนี่ยจะหย่ากันทำไมต้องไปทำฟันปลอม จะทำทำไมล่ะครับตานะครับนะ เดี๋ยวนะครับตาไม่คุ้นกับฟันปลอมเลยนะครับนะมันอันตรายนะครับอันตรายไม่คุ้มกับฟันปลอมนี่อันตรายนะครับ